ใครกำลังมองหาเหรียญแมว ต้อง Easy Card ง่าย สะดวก รวดเร็ว แถมยังใช้แค่เลข UID ที่สำคัญถูกสุดๆ สามารถกดที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลย
สวัสดีครับ LuckyM วันนี้ผมจะพาไปฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ เป็นการฟาร์มแบบเศรษฐีใน EP ที่ 13 แล้วนะ ที่ที่ผมจะไปในวันนี้นะครับ จะเป็น map Lighthalzen เหมือนกัน แต่เป็น Lighthalzen B1F นะครับเรามาดูรายละเอียดตัว map กันก่อน B1F เนี่ยมี monster อะไรบ้างนะ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเคยพาไปฟาร์ม B2F West มาเรียบร้อยแล้ว ของแพงแล้วก็ลุ้นบูปินแพงๆเหมือนกันนะครับวันนี้ที่เราจะพาไปฟาร์ม Lighthalzen อีก map นึงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนกันนะ คือของแพงแล้วก็บูปินก็แพงอีกเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเน้นไปฟาร์มที่นักดับเพลิงมากกว่า แต่ด้วย snipe เนี่ยเรายิงแบบ 3 ดอกด้วยวิ่งเร็วด้วย ยิงกระจายด้วย มันไม่สามารถที่จะฟาร์มนักดับเพลิงเดี่ยวๆได้นะครับสำหรับตัวหลักนะ ผมก็เลยจะฟาร์มทั้ง map ไปเลยนะ คือให้มันวิ่งไปเลยอยากวิ่งไปไหนก็วิ่งไปนะครับ เพื่อไปลุ้นแปนได้ไปลุ้นของลุ้นการ์ดอะไรก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยว เราพาไปดูรายละเอียดกันก่อน ที่เราจะไปเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เราเน้นที่นักดับเพลิงเป็นหลัก เพราะว่า ของแล้วกันนี่ ตัวเหรียญทองตัวนี้มันแพงนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าๆ 4,000 เดี๋ยวเราไปดูราคากันอีกทีหนึ่งด้วยว่ามันเท่าไหร่นะครับ มันจะแพงมากตัวนี้เราใช้เยอะใช้ตลอดนะครับในการคราฟของ เรามาดูรายละเอียดตัว นักดับเพลิงกันก่อน เลือดเนี่ย 328,000 นะครับ เผ่าพันธุ์ Undead ขนาดปานกลาง เป็น Undead เนี่ยเราสามารถใช้ไฟยิงจะง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับการยิงของเรา ตัวอื่นนะครับจะเป็น Dark Swordman จะเป็น Demi Human นะครับขนาดปานกลาง HP อยู่ที่ 362,600 นะครับเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็นอัตราการ drop ที่ 90% เท่านั้น เพราะว่ามันเลเวล 126 นะครับ ตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่น Dark Swordman ตัวนี้อยู่ที่ 131 นะ ก็ถือว่าอยู่ในอัตราการ drop ที่ 100% อยู่นะครับ มันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะที่อัตราการ drop 90% มันจะมี Dark Merchant นะครับ เป็น Demi Human เหมือนกัน เลือด 369,000 นะครับ 132 แล้วเป็นธาตุดินด้วยนะครับ ใช้ไฟยิงได้ ตัวนี้เราใช้ไฟยิงก็ จะเท่ากับ 1 เท่านะครับ ก็สามารถยิงได้ ถ้าเกิดใครเนี่ยยิงที่ map B2F West เนี่ยตายแล้วก็ผมคิดว่า map นี้คงไม่ยากเลยนะครับอันนี้เป็น Dark Thief นะครับ Demi Human นะ เลือด 304,000 นะครับ อีกตัวหนึ่งที่มันมีอยู่ใน map นี้ด้วยก็คือตัว อ้วกตัวนี้ด้วยนะครับ <laughs> เรียกว่าอ้วกนะ เป็นเผ่า Demon นะครับเป็นธาตุ Dark นะตัวนี้ เลเวล130 ก็อยู่ที่อัตราการ drop 100% เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราจะมาฟาร์มคือนักดับเพลิงมันจะมีตัวเดียวนะครับที่อัตราการ drop อยู่ที่ 90% มาดูของกันก่อนเราไล่ไปนะของตัวนี้อย่างที่บอกเกริ่นนำไปเมื่อกี้นะครับก็คือมันมีการ์ดใช่ไหมมีเผ่ามีธาตุน้ำด้วยแล้วก็มีเหรียญทองตัวนี้ที่แพง บูปินตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าได้มานะครับปลด ATK ด้วยใครยังไม่ได้ทำบูปินตัวนี้เราสามารถมาฟาร์มนะครับถ้าได้เอาไปปลด ATK ได้ด้วยมี ATK 3 ให้เรานะครับ อย่างที่2นะตัว Dark Sword Man ตัวนี้บูปินแพงมากบูปินตอนนี้อยู่ที่2ล้านนะครับเมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วนะ2ล้านนะในส่วนของตัวขยะนะครับกับการ์ดก็ปกตินะตัวนี้ขายออกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าอาจจะไม่เยอะนะครับก็คือขายออก แล้วก็มีธาตุเป็นธาตุดินนะครับ ตัวที่3จะเป็น Dark Merchant ตัวนี้ก็มีบูปินมี ขยะ นะครับ แล้วก็การ์ดไม่ได้มีอะไรนะตัวนี้นะครับ ตัว Dark Thief นะครับDark Thief มี drop blueprint ด้วย blueprint ใครยังไม่ได้ craft ใน map นี้ผมว่ามีอีกเยอะนะถ้าเกิดเรา drop blueprint นะครับก็สามารถเอาไป craft ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดเรา craft แล้วก็เอาไปขายได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการ์ด Dark Thief มี แผงวงจรนะครับ แล้วก็มีตัว ที่ใช้สำหรับ แอดนะในการวางหมอกนะครับ ที่เหลืออีกตัวสุดท้ายก็มีบูปินตัวนี้ตัวสลิงตัวนี้ขายออกนะครับ 50,000 นะผมได้มาจาก map B2F West เนี่ยแล้วขายตลอดด้วยนะ มีการ์ดนะครับแล้วก็มีแผงวงจรเหมือนกันนะก็จะคล้ายๆกับ map B2F West แต่ว่ามันจะมี monster บางตัวนะครับใครยังไม่ได้ปลดการ์ดเนี่ยก็สามารถมาปลดได้แต่ของผมเนี่ยรู้สึกจะปลดหมดแล้วนะครับไปดูก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น map ไหนผมน่าจะปลดหมดแล้วนะทุก map นะครับอันนี้ Dark Merchant ใช่ไหม อันนี้ Dark Thief ก็ปลดแล้วนะครับอันนี้ Dark Merchant ก็ปลดแล้วอีกตัวหนึ่งเป็น Dark Swordman ก็ปลดแล้วเช่นเดียวกันนะของผมปลดการ์ดใน map นี้ทั้งหมดแล้วนะครับใครยังไม่ได้ปลดหรือว่าปลดแค่ map B2F West ที่เคยพาไปสามารถมาปลดการ์ดใน map นี้ได้อีกเช่นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่า เราจะเป็นการยิงธาตุ ไฟนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการ boost damage ต่างๆเนี่ยแนะนำให้เป็นใส่ Santa Bowling ก็ได้นะ2ใบนะครับเพื่อที่จะเพิ่มอัตราการยิงของธาตุ Dark นะครับเพราะมันมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวอ้วกอ่ะอ้วกเขียวๆนะครับ <laughs> เรียกว่าอ้วกนะ มันจะ แพ้ธาตุ Dark นะครับเราจะได้ยิงตายให้ง่ายขึ้นนะส่วนการ์ดเนี่ยเป็น Demi Human ก็ได้นะครับ2ใบไปเลยเพราะว่ามันจะมี Demi Human หลายตัวมากๆนะครับ อ่ะโอเคเราจะ เดี๋ยวผมกด สิทธิ์ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า map นี้จะ work ไม่ work นะครับเพราะมันเป็น map ที่ใกล้เคียงเลยถ้าเราได้บูปินมานี่คือโคตรรวยนะ เรียบร้อยเงินตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ 528,180,000 นะ เดี๋ยวตัวเงินเดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับกดโซ่2อันก่อน ชอบลืมกดโซ่นะ240 นาทีนะครับในการฟาร์มวันนี้เรามาฟาร์มตัวหลักกันเดี๋ยว เราลืมอะไรอีกหรือเปล่าอ๋อแนะนำอีกนิดนึงนะครับผมเนี่ยจะใช้ การฟาร์มในการวิ่งเร็วเยอะมากขึ้นนะครับ ใครที่เคยติดตามกันมาจะรู้ว่าผมพยายามแบบอัดวิ่งเร็วให้ได้มากที่สุดนะครับมีเพื่อนใน stream นะครับมาแนะนำว่าปากตัวนี้ทำให้เราวิ่งเร็วเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับทุกครั้งที่สังหารศัตรูได้1เป้าหมายจะเพิ่ม movement speed 3% ต่อเนื่อง10วินาทีนะแล้วซ้อนสูงสุดได้5ชั้นด้วยนะครับผมก็จะใช้ปากตัวนี้นะกับหลัง ลูกตาในการเพิ่มนะครับตัว SP ที่เหลือก็กินอาหาร ใครยิงไม่ตายก็ต้องบอกว่าเน้นไปที่ damage ก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดใครยิงไม่ตายก็เป็น Original Will Cookie นะมันจะเพิ่ม damage จานละ 2.5% เลยสำหรับ monster นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันวันนี้ การ์ดอาวุธผมใส่เป็นอะไรดี เดี๋ยวผมใส่เป็น Hydra ก็ได้นะครับจะได้ให้เห็นภาพเยอะขึ้นนะ จริงๆใครมีขนาด กลางนะครับก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะพวก Skeleton Walker นะครับแต่บางคนก็อาจจะแพงไปนะ เรามาดู skill ที่ใช้ในการเซตก่อน skill เนี่ย ของผมใส่4 skill 5 skill จริงๆใส่5 skill ก็ได้นะถ้าเกิดใครมีหลังลูกตานะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้เห็นภาพมากขึ้นละกันนะ อีกอันนึงก็จะเป็นขี่หมานะครับ ป่ะเราไปดูที่ map กันดีกว่า Lighthalzen นะครับ B1F เรามาเดินรีวิวกันดีกว่านะครับใน map นี้นะคือใน map นี้อย่างที่บอกก็คือมันค่อนข้างที่จะมี ตัวนักดับเพลิงเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนักดับเพลิงตัวนี้มันกระจายตามห้องออกไป ซึ่งถ้าเกิด snipe ตัวหลักเนี่ยมันยิง3ดอกเนี่ยผมคิดว่านะยังไงมันก็วิ่งออกจากห้องนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับ3ดอกแป๊บเดียว snipe ก็ยิงหมดแล้วมันวิ่งผ่านแน่นอนนะครับผมก็เลย เอาเป็นว่าผมจะยิงทั่ว map ไปเลยแล้ววิ่งให้เร็วที่สุดนะ นี่นะครับ มันก็จะมีนักดับเพลิงห้องละ 3-4 ตัวนะครับ ห้องใหญ่หน่อยก็ 5-6 ตัว ตัวนี้ก็ 3 ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญทองของเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมให้ดูเหรียญทองรู้สึกผมมีแค่เหรียญเดียวเองนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะหักไปนะครับ เหรียญทองอยู่ที่ 3,790 นะครับ ในตอนนี้ อ่ะไปเราจะเริ่มจากห้องไหนดีที่ห้องที่เยอะๆเลย เฮ้ยห้องนี้ก็เยอะอยู่นะ monster เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พอผมไม่ได้ปรับมุมมองนะครับ เหมือนเราดูผ่านจากฝ้าเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ กด นะครับธาตุไฟนะ แล้วก็ยิงกัน เฮ้ยเหมือนจะได้เหรียญทองมาแล้วนะครับเมื่อกี้ จากตัวแรกก็รวยแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้นะครับได้มาแล้ว4อันนะครับเมื่อกี้ เน้นหลักๆผมอยากได้เหรียญทองเนี่ยแหละนะ เพราะว่าเหรียญทองเนี่ยมันแพงนะครับ แต่ว่าสไนถ้าเป็นตัวหลักมาฟาร์มที่นี่จะคุ้มไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เฮ้ยได้มาอีกแล้วนะ เฮ้ย drop ง่ายเหมือนกันนะครับ ดูเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะ drop มาอีกแล้วนะ นี่นะครับ 9 อันแล้ว ไวมากนะ ไวมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านขวากันมั่งนะครับ ว่ามันจะอยู่ใน loop ไหม ถ้าเกิดเราฟาร์มนะ เรามาดูด้านขวาตัวนี้กันบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหม snipe มันเคลียร์ในห้องหนึ่งคือเร็วมากอะ่ะ มันไปแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าเราลองดู loop ไหม เรากลับมานะ ให้มันยิง อันนี้มันก็จะ lag หน่อยนะครับ ถ้าอยู่ใน loop นี้ไหวไหม <laughs> ยิงหมดแล้ว แล้วมันจะวิ่งไปอีกแล้ว ก็พอได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวเราปล่อยห้องนี้ไปเรื่อยๆก่อน ดูว่ามันจะวิ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่อยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ในห้องนี้ก็เรายังวิ่งวนอยู่ในห้องนี้ค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยไปฟาร์มมาให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันอีกทีนึงว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับ ในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเยอะเหมือนกันนะ ไม่น้อยเลยนะครับ ไปดูตัวรายละเอียดกันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมให้ไปดู stamina ก่อน 240 stamina นะ เป๊ะๆ เช่นเคยนะครับ เงินสดเรามาดูที่เงินสดเนี่ยได้มาประมาณสัก3ล้านกับ 95,000 เลยนะ เยอะมากๆนะครับ เหรียญทองนะได้มาทั้งหมด 185 อัน อันละ 3,790 นะครับ เหรียญทองตัวนี้ ราคามันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดนะครับ มันเคยขึ้นไปประมาณ 8,000 เลย ถ้าเกิดใครฟาร์มแล้วจะเก็บไว้แล้วค่อยไปขายเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่ารวยตรงเหรียญทองนี่แหละ ธาตุน้ำกับธาตุดินได้มาทั้งหมด 72 อันนะครับ เดี๋ยวเราแปลงเป็นเงินสดนะตัวนี้ ตัว Iron One แล้วก็แผงวงจรเราได้มาประมาณ 10,000 กับ 600-700 อันเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากในส่วนของตัวขยะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูสรุปนะเงินสดต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับ3ล้านกับ 95,000 นะ ในส่วนของตัวเหรียญทองนะครับได้มาทั้งหมด 700,000 ธาตุน้ำกับธาตุดินตัวนี้ไปแปลงเป็นการขายเงินสดจะอยู่ที่ 90,000 เซนี Iron One แล้วแผงวงจรนะครับ ตก 2,138,000 เลย เอ้ยมันเยอะนะครับ รวมการฟาร์ม 240 stamina อยู่ที่ 6,023,000 ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเดียวมั้งที่ได้ 6 ล้านโดยที่ไม่รวมการ์ดและปูปิ้นนะครับ <laughs> มันเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูนะว่าไอตัว Iron One กับแผงวงจรเนี่ยมันจะขายออกหรือเปล่า มันมีช่วงนึงเนี่ยมีจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยของก็จะทำให้ขายง่ายขึ้นมากๆนะครับ เราอาจจะเก็บไว้แล้วไปขายตอนนั้นก็ได้ หรือว่าทยอยขายไปเรื่อยๆ ก็ขายออกเช่นเดียวกันนะครับ ตัว Iron One ขายออกนะ แผงวงจรก็ขายออกแต่อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าบางอาชีพเนี่ยเขาไม่ได้มาฟาร์ม Lighthalzen เลยนะครับ ต้องใช้ในการบริจาคกิลด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยขายออกง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองไปฟาร์มกันดูที่ map นี้ก็ได้ คือมันเยอะจริงๆนะผมว่านะครับ 6 ล้านกับไม่รวมการ์ดไม่รวมบูปินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเยอะจริงๆนะครับ ใน map นี้ต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมจะมาฟาร์มที่ตัวนักดับเพลิงแค่ตัวเดียวนะ แต่มันไม่สามารถตอบโจทย์กับ snipe ได้นะครับ เพราะ snipe เนี่ยมันยิงไวยิงเร็วมากๆ คือแป๊บๆมันวิ่งไปอีกห้องหนึ่งแล้ว วิ่งไปห้อง 3 ห้อง 4 ห้องบนห้องล่างนะครับ ซึ่ง ผมว่าเนี่ยปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยให้มันยิงไปเรื่อยๆไปเลยนะครับ ในส่วนของตัว snipe ตัวนี้นะ ยังไงก็ลองไปฟาร์มกันดูได้นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกัน ครั้งหน้านะจะพาไปที่ไหนนะครับ ก็ติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ